ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อวันนี้ก็ พาเจ้าหน้าที่ป่าไม้มา รังวัดที่ดินนะครับ
เข้าเข้าเข้าเฮาอยู่ ที่ย่าง เจ้าเข้ามาเช้าเพิ่นน่ะมาเช้าที่เพิ่นน่ะ ลงไปฮอดไสครับ
มันจะมีลักอยู่ขนาด
หย่อนนมได้เด้
นี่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 มองลงพี่
ลงทางไหน
เออมันสั้นเลย
ลงทางเช้าแล้ว
โอ้ว่าอยาก
จากนอก
เด้อ ปล่อยเด้อยันตะเลิดลง มีแต่มองนี่แหละ คงมีแต่บักขี้บ่ได้ทำสะอาดเลย ระวังบักขี้หินมองนี่ อืม
มุมพุ่นบ่ซ้ายพุ่นบ่
เออนั่นอยู่ใต้ มันมีเสาซีเมนต์อยู่หั่น
ตามไปนำก่อน
อืมเป็นยังดอกมีเกือบอีอบล่ะ
กว้างเติบหนึ่งเนาะ ซ้ายเลยครับ
หอดอยู่บ่
อะไรครับ
คืออยู่เนาะเขตตำบลจันเพ็ญนะ
ที่เป็นนี่บ่
แม่นบ่ นี่นี่เสามัน อ่ะใหญ่ๆข้างในนะ เขาหละ นี่เสากุโดนี่ โอ้ยเอาผ้ามาดีแล้ว นี่ละมองเสานี่ละ
ไม่ได้ครับ
เสาแล้วก็ไปพุ่นละบาดพุ่นมองป้ากล้วยพุ่น แล้วก็ขึ้นเลยล่ะ
ไม่มั่นใจแล้วแบบนี้นะ
อืม
คือ
เป็นอะไร
มันหลุดออกจากเขตเส้นเขตตำบลของจันเพญเลย
บ่
อืม
เฮ็ดได้ได้สั่นเฮาบัด
แล้วมันเป็นของ
เป็นเขตหลวงเหรอ
อืม
แล้วมันมันอยู่ประมาณไหนครับ ของ
สามเหลี่ยมนี้เลยครับนี่
ครับมาเบิ่งก็เคยไหลครับ
อืม
เอาไปตามเดี่ยมแล้วก่อน
นี่สามเหลี่ยมนี่นี่มันหลุด
เออ
ถ้าอยู่ข้างในนี่มันสิเป็นตำบลจันเพญอยู่นี่
อืม
ถ้าอยู่เนาะนี่มันสิ มันบ่แม่นของจังหวัดสกลเนาะ อาจสิเป็นของ
ทางนี้บ่ทางนี้บ่
ครับเฉพาะสามเหลี่ยม
มันมันมาฮอดใส่ทางเหลี่ยมนะ
ครับ มันสีมาฮอด
อืม
ว่างเขาเอ็ด หลุด หลุดหลุด ส่งไปก็ย่านมันบ่ได้นะ
นี่บ่โอ้มันหลุดเส้นไปเลย
ครับเส้นสีเหลืองนี่คือถ้าอยู่ภายในเส้นสีเหลืองนี่สิอยู่ในตำบลจันเพ็ญ
โอ้มันมันคว้ามมาแล้วมัน
อ่าอันนี้มันนอก
เออมันออกเนาะเขตตำบลบ่
แสดงว่าตัวนั้นก็บ่ได้
ครับ
แม่นบ่
ครับ
ตัวนั้นเห็นได้ได้ว่านี่
ในท่าทางจังหวัด
ฟังที่เอา
ครับ
อืม
ทางมุกเขามาเอ็ดแหละ
โอ้
เพราะว่าสุผมก็รับเฉพาะ
อืมก็บ่เป็นหยัง อืม
มันหลุดเขตเนาะ
สองแปลงมันรุดเขต
วัดด้วยก็ได้
วัดไว้บ่ครับ
หากบ่ส่ง
แล้วมัน
วัดไว้แล้วก็บ่ได้แล้วก็แล้วสมพอมันมันบ่มีนั่นเนาะมันบ่ขึ้นในทะเบียนเนาะ
เออแม่นครับ
เออ
มันเป็นของ ลงหลวงนะครับ
อืม
อืม
ของมุกดาหารจังหวัด
มันมันสิตัดไปพุ่นเลยฟากนี่แม่นเบิดบ่นี่
ครับแถวนี้มันเป็นของลงหลวงเบิด
ครับ ฟากนี่ลงไปแต่ไม่
จังสีแม่น
แต่แม่น เพราะมันเป็นสามเหลี่ยมเลยเนาะ
อืม
สามจังหวัด
เนาะกระเทือนแล้วก็ย่างมึงซะก่อน <laughs> บ่หกดอกข้างนี่ ผมบ่ได้ทำสะอาด
ยามาพูดหนึ่งแต่ กายหน้าเปตันนะ
อืม นั่นน่ะลักเห็นอยู่ลักไม้เกเดอยู่ มันตุงอยู่บ่จะดอก กระเทินแล้วก็ได้
เบิ่งนู้นดุดดุดดุดนะเบิ่งในโทรศัพท์มันก็ดุด
รักตัวไหนครับถูกบ่
อืม ลักซีเมนต์นั่นแหละ โอ้ของมันมีบักขี้หินนอนเว้น เดี๋ยวนี้บ่มีไม้ยราบกำลังขึ้น
งามเนาะ
อืม อืม พูดพูดต้นไม้พูดเว้ย เจ้าของก็จะหลง
ขึ้นมา
หืมพูด
ก็มุม
ขึ้นพูด
มันรู้ว่า
โอ้ย ลักกว้างอยู่บ่ซะ นี่จากนี่แหละนี่ จากแล้วแล้วก็ขึ้นไปพุ่นละฮอดถนนกึก อืม เสียดอยู่บ่หรือบ่เสียดอีก <laughs> ฮะ เออ สงสัยมันโค้งไปตามสันเขา โค้งไปพุ่นเนาะ มองห้วยแล้วก็ลงพุ่น อ๋อก็บ่เป็นหยัง อ๋อแถวนี้ก็สิเข้าอยู่บ่ซั่นอันนี้
จักถึงว่าห่างหน้ามันจับ
ตัวนี้ถึงอยู่ครับ
ตัวนี้บ่
อืม
ฮอดใส่นี่ฮอดนี่บ่ บ่ฮอด คือบ่ อืม นี่ก็เป็น หืม
ข้างใน นี่ก็พามันยัง ไม่รู้ว่าคือเฮ้ย
ย่างรอดมาในเบิดมือละ นี่มันสิเลาะไปหั่นแหละ แล้วก็ไปพูดเลย
อาจจะได้คืนตังค์นะ อืมบ่ได้เข้า
บ่คืนละมันเมื่อย่างล่ะ เป็นยังดอก นี่แหละห้อนี่แหละ อืม นี่แหละฮอดนี่แหละเสาอันนี้แหละเออตรงมานี่แหละ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับวันนี้เราก็ เดินทาง มาดูนานะครับอยู่ทาง นะครับทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับของบ้านกกอกนะครับอันนี้ก็เป็นแปลงนานะครับ วันนี้ก็มาจับ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส เพื่อจะนำ ไปประกอบ ขอเงิน ช่วยเหลือ นะครับจาก ทาง รัฐนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาขณะนี้ สิบนาฬิกา ห้าสิบสาม นาทีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ นานะครับเนื้อที่ สี่ไร่นะครับเนื้อที่สี่ไร่ ปีนี้ไม่ได้ทำนะครับปีนี้ นะครับปีนี้ไม่ได้ทำให้ ชาวบ้านทำนะครับ แบ่งข้าวกันกินนะครับ เริ่มต้น เริ่มต้นจากใสไปใส
ลงไปยืนอยู่หอนก็ได้ยืนอยู่ฝักคันนาก็ได้ขอเที่ยว
นี่บอก
อืม
อืม
เจ้าก็หันหน้ามาหาคอย
อืม
หนึ่งสอง แล้ว จากไล่อันนี้พอเจ้า
ฮะ
สามได้เหรอ สามเลยชื่อ
เหลือเหลืองานหนึ่งนี่แหละจังสีฮอด จังสีฮอดสี่ไร่
เออสามได้สามงานเนาะ
ตัววัดละบ่ใช่
อืมวัดเบิ้ง
ยางอ้อมแหละ
อืม ขีดตามนี่ได้ได้ยังที่มาเบิ้งที่กัดอีก
อืมเอา
เออ สมุดเขียวฮะได้ยังอยู่หงานผมป้าไปหาน้องแม่ขอเที่ยว
โอ้ ฮะ
สมุดเขียว
อ่า
เออ
อยู่เฮือนบอก
อืม
เออไว้ละ
เออ
ไว้ตัวเห็นโลด
พอเรา กดเข้าไปอยุสมุดเขียวแล้วค่ะก็เข้าไปเลย
อืม
ในเที่ยวอยุใส่แบบ
อยู่ พุ่นแหละอยู่จำปาดงเหนือพุ่นแหละ หมู่หกพุทธคำ
มันก็ว่าไปเนาะ
อืมอยู่น้ำพญานาคพุ่นละ ตอนนี้ก็มาจับ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส เพื่อจะไป
ให้นี่ก็แม่นะเนาะ
แม่น นั่นนะลักหัวนะ
อืม
อืม นะครับก็มาจับ จี พี เอส เพื่อจะไปเบิก เงินจากรัฐ ค่าดำนานะครับ
อืม
ค่าทำนา <laughs> แม่นอยู่บ่ล่ะ อันนี้ครับที่นา
ข่าวสวยเนี่ยบ่ปีนี้
นี่ก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ตรงที่เสารั้ว นี่ถึงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จัดวัด จี พี เอส เสร็จแล้วนะครับ อันนั้นก็จะเป็นบ้านกกอกภูเหล็กไฟนะครับทางนั้น นี่นะครับภูเหล็กไฟ ตรงนั้นภูกระโลน อันนี้ภูป่าพางนะครับอันนั้นภูเหล็กไฟนะครับ นี่นะครับภูเหล็กไฟ ที่มองเห็นนี่นะครับ ตัวนี้ก็ นะครับจับ จี พี เอส นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเดินทางกลับ โอ้เกือบบ่วิดเลย ที่มองเห็นก็จะเป็นถนน ถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลขสองสอง หกเจ็ดนะครับ สองสองหกเจ็ด อันนี้เขาเรียกว่านาหลวงนะครับ นาหลวงห่างจาก บ้านกกอก หนึ่งกิโลครึ่งนะครับ ห่างจากบ้านกกอก หลักกิโลที่หนึ่ง นะครับประมาณสองกิโลนะครับประมาณสองกิโล นะครับที่มองเห็นนี่ก็ ภูเหล็กไฟนะครับภูเหล็กไฟ นะครับ นะครับวันนี้ก็มาดู นา นะครับแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ กับโคกน้องนานาลุงพล ป้าแตน วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาสิบนาฬิกานะครับ สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ห้านาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝาก กดติดตามนะครับช่องหมวดเฟื่อนเนอร์นะครับก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของ เครื่องหมาย ที พี Skin ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ชีบัคคอนพัดเบต้าคุกแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า สั่งซื้อสั่งหาช่วยลุงช่วยป้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า สอง หก หก นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ